หลายคนคิดว่าแค่ไปไกลๆ ไม่จำเป็นต้องสวมหมวกกันน็อก อุบัติเหตุไม่เลือกสถานที่ไม่เลือกเวลา เพียงไม่กี่วินาทีแห่งความประมาทอาจพรากชีวิตคุณไปตลอดกาล
อันนี้เห็นข่าวอันนี้ได้ยังพยาตีกับลิล้มรถเมื่อกี้อ่ะ
จริงเหรอ
เนี่ย หน้าแยกเมื่อกี้เลย ทำไมเขาไม่ใส่หมวกกันน็อกกันน่ะ ไม่การไม่ใส่หมวกกันน็อกไม่ใช่แค่ความเสี่ยงของตัวเรานะ แต่มันคือความเจ็บปวดของคนที่เรารักด้วย
ไม่ใส่หมวกกันน็อกไม่ใช่แค่ความเสี่ยงของตัวคุณ แต่คือความเจ็บปวดของคนที่คุณรัก หมวกกันน็อกอาจดูเล็กแต่สามารถปกป้องชีวิตได้ สวมหมวกทุกครั้งที่ขับขี่ ชีวิตคุณปลอดภัยเพื่อคนที่คุณรัก